สวัสดีครับทุกคนครับวันนี้อยู่กับช่องอาร์มโน Channel นะครับวันนี้ก็จะพามาดูเจ้า Black Magic นะครับเจ้าโคโลคาเซีย Black Magic นะครับหลังจากปลูกไปนะครับโดนแดดร้อยฝนร้อยกันเลยทีเดียวนะครับนี่นะฮะโดนแดดโดนฝนนะครับ 100% นะครับ ตอนนี้นะครับเขาก็ได้มี นี่นะครับ มีเป็นไหลของเขานะครับออกมานะครับก็คือตอนนี้มี2ไหลนะครับ ซึ่งวัสดุปลูกก็ถือว่า ได้ผลดีเลยนะครับที่ ทำให้ ได้ไหลแบบนี้นะครับแล้วก็ กำลังจะแตกใบใหม่อีกแล้วนะครับ สวยมากนะครับหลังจากที่เอาออกมาปลูก นะครับใน กลางแดดนะครับได้โดนแดดโดนฝนนะครับ 100% เต็มเนี่ยนะครับ ใบของเขานี่นะครับสวยมากนะครับแล้วก็ใหญ่นะครับ ใหญ่พอสมควรนะครับถ้าเปรียบเทียบกับมือของผมนี่นะฮะนี่เพิ่ง ผสมดินปลูกมานะครับ ยังไม่ได้ล้างมือเลยนะครับก็นี่ครับถ้าเปรียบเทียบกับมือนี่นะครับ ใบเขาเนี่ยใหญ่อยู่นะครับ แล้วก็อันนี้ก็คือเจ้า เลมอนไลท์นะครับ แต่วันนี้จะพามาดูเจ้า Black Magic นะครับนี่ใบของเขานะครับ สวยมากนะครับ ดูความดำความ โอ้โหมันแบบ อันนี้คือใบใหม่นะครับที่เพิ่งออกนะครับก็สีเริ่มจะดำแล้วนะครับ มีไหลมี อะไรออกมานะครับก็ถือว่า เร็วมากนะครับในระยะเวลาแบบประมาณ สักประมาณ1เดือนนะครับหรือไม่ถึง1เดือนเนี่ยนะครับ ประมาณ 2-3 สัปดาห์เนี่ยครับหลังจากที่ได้ ใส่ดินปลูกนะครับลงไปใหม่เนี่ยนะครับก็ ถือว่าดีเลยนะครับนี่นะคุณภาพ ดินนะครับไม่แน่นนะครับร่วนซุยได้ดี นะครับ ก็ปลูกนะครับก็ผมปลูกในดินนะครับแล้วก็กระถางแบบนี้เลยนะครับ เยี่ยมมากๆเลยนะครับ ใบของเขาก็มีสีที่ ถือว่า ดีเลยนะครับนี่ ได้ไหลมา2ไหลนะครับ ก็มีแนวคิดนะครับว่าจะเปลี่ยนกระถางนะครับให้เป็นกระถางที่ใหญ่กว่านี้นะครับเพื่อที่จะต้นของเขาเนี่ยครับจะได้แตกไหลมากกว่านี้นะครับ นี่ สวยมากนะครับ อันนี้โดน น่าจะโดนฝนนะครับโดนฝนโดนแดดนะครับ ใบก็อาจจะไหม้เล็กๆน้อยๆนะครับแต่ก็ไม่ได้เสียหายเยอะนะครับนี่ นะครับ ดินปลูกสวยงามมากนะครับที่ใช้อยู่นะครับ ก็ผมก็จะใช้นะครับดินปลูกก็จะเป็น ตัวนี้นะครับเป็น ของรสนิยมคนปลูกต้นไม้นะครับก็เป็นแบรนด์ของผมเองนะครับซึ่งเป็นดินที่ ผสมสำเร็จรูปแล้วนะครับผมก็สามารถใช้ปลูกต้นไม้นะครับได้ หลากหลายประเภทเลยนะครับก็มีสารอาหารนะครับมีวัตถุดิบที่ ครบครันนะครับสำหรับคนปลูกต้นไม้นะครับก็ถุงนี้ก็อยู่ที่ ถุงละ20 บาทนะครับถุงนี้ก็คือถุงละ20 บาทนะครับ1กระถางก็ใช้ประมาณ 2 ถึง 3 ถุงนะครับก็ ถือว่าดีเลยนะครับ ก็เพื่อนๆนะครับหากใครนะครับที่สนใจนะครับก็สามารถ ติดต่อมาได้นะครับติดต่อมาได้เลยนะครับ แล้วก็ ซื้อนะครับดินตัวนี้ไปนะครับที่ผสมสำเร็จรูปแล้วนะครับ ไปผสมกับ กาบมะพร้าวนะครับกาบมะพร้าวสับเนี่ยนะครับจริงๆเราก็มีขายนะครับกาบเนี่ยนะครับก็นำไปผสมนะครับแล้วก็ ปลูกได้เลยนะครับ ดีมากๆนะครับ ดีมากๆนะครับนี่ทุกต้นนะครับผมผสมแบบนี้หมดเลยนะครับ ผสมแบบนี้ทั้งหมดเลยนะครับ อย่างเจ้า เลมอนไลท์เนี่ยครับ ใบใหญ่มากนะครับสวยมากนะครับลายใบนี่เข้มคมชัด ดูนะครับเจ้า เสน่ห์จันแดงนะครับ ใบใหญ่มากนะครับ นี่นะฮะ อันนี้ก็กำลังลุ้นอยู่นะครับให้มีหนอ ออกมานะครับ โอเคครับถ้าใครชอบคลิปนี้นะครับก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ให้กับช่องอาร์มโน Channel ด้วยนะครับก็ฝาก เพจรสนิยมคนปลูกต้นไม้ไว้ด้วยนะครับแล้วก็นี่ครับดิน นะครับถ้าใครสนใจนะครับอยากจะไปปลูกต้นไม้นะครับ สารอาหารครบเครื่องอย่างแน่นอนนะครับสำหรับ คนปลูกต้นไม้นะครับก็ ใส่ใจดูแลอย่างดีนะครับเพื่อไลจุกๆกันไปเลยนะครับใส่วัสดุ นะครับหลากหลายชนิดเลยนะครับก็ถ้าใครชอบนะครับก็ ติดต่อมาได้ครับสนใจนะครับติดต่อมาได้เลยนะครับ ทาง เพจนะครับรสนิยมคนปลูกต้นไม้นะครับหรือ เฟซบุ๊กนะครับอิทธินัทแดงขาวนะครับสามารถ ทักมาได้นะครับในเป็นชื่อเฟซภาษาไทยนะครับอิทธินัทแดงขาวนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ